เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดเวทีประชุมวิชาการระดับชาติ และนานาชาติด้านอิสลามศึกษา และด้านการศึกษาครั้งที่ ห้า ภายใต้หัวข้อ อิสลามศึกษา และการศึกษาเพื่อการพัฒนาในโลกยุคใหม่ โอกาสและความท้าทาย เพื่อให้คณาจารย์นักวิจัยนักวิชาการ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาและผู้ที่สนใจ ได้ร่วมนำเสนอผลงานวิจัย และผลงานทางวิชาการ อันเป็นเวทีสาธารณะด้านการวิจัยและวิชาการ ได้แลกเปลี่ยนความรู้ที่จะนำไปสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ การพัฒนาต่อยอดงานวิจัย ตลอดจนพัฒนาผลงานทางวิชาการไปสู่ชุมชน อีกทั้งกระตุ้นให้เกิดการพัฒนางานวิชาการที่เข้มแข็ง ยั่งยืน และตอบสนองความต้องการของสังคมอย่างแท้จริง โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริชัยนามบุรี รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นประธานกล่าวต้อนรับ และเปิดงานเวทีการประชุม พร้อมกันนี้ยังมีการบรรยายพิเศษ เรื่อง อิสลามศึกษาและการศึกษาเพื่อการพัฒนาในโลกยุคใหม่ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิบรอฮีม ณรงค์รักษาเขต
ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติในครั้งนี้ เพื่อเปิดเวทีให้กับ นักศึกษาคณาจารย์และผู้สนใจทั่วไป ในการนำเสนองานวิชาการรวมทั้งงานวิจัย และเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยน ความรู้และเรียนรู้ ในการสร้างนวัตกรรมนวัตกรรมใหม่ๆ ของทางการศึกษา ในการนี้ทางคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติเป็นปีที่ห้า และในปีต่อๆไป ทางคณะครุศาสตร์ก็หวังอย่างยิ่งว่า จะได้รับความร่วมมือและ ความสนใจจากผู้ที่จะนำเสนองานวิชาการรวมทั้งงานวิจัย ในการประชุมครั้งต่อๆไปในอนาคตข้างหน้า
ทั้งนี้มีบทความที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อนำเสนอจำนวนทั้งสิ้น สามสิบแปด บทความ ได้แก่ การนำเสนอบทความระดับชาติจำนวน ยี่สิบ บทความ เป็นการนำเสนอโดยผู้เข้าร่วมจากประเทศไทย และการนำเสนอบทความระดับนานาชาติจำนวน สิบแปด บทความ โดยมีคณาจารย์นักศึกษาและผู้เข้าร่วมนำเสนอจากประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศโมร็อกโก ประเทศซาอุดีอาระเบีย ประเทศอียิปต์ และประเทศคูเวต เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โสภิญญาขุนภักดี รายงาน